อย่างไรก็ตามครับหลายๆส่วนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการอภิปรายในวันนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้ต่อเนื่องมาเนี่ยเราจะเห็นว่าใครที่ลุกขึ้นมาและอภิปรายในบางส่วนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับพรบฉบับนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผมเองเนี่ยก็เห็นชอบแล้วก็เห็นด้วยกับเรื่องของการกระจายอำนาจในหลายๆส่วนรวมถึงเรื่องของการที่จะมีการแก้ไขในส่วนของพระราชบัญญัติขนส่งทางบกในหลายๆเรื่องด้วยเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของเนื้อหาสาระเนี่ยเราคงต้องลงไปดูในรายละเอียดครับว่าการแก้ไขมันเป็นเรื่องอะไร เราจะมีเราจะมาตีความง่ายๆนะครับว่าใครที่ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้คือการที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการกระจายอำนาจอาจจะไม่ได้ลงไปในรายละเอียดดีเทลเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะพูดถึงรายละเอียดสักเล็กน้อยว่าการแก้ไขตรงนี้เนี่ยที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของผลประโยชน์ตรงนี้คืออะไรณวันนี้เนี่ยกรณีที่เราจะให้ทางด้าน นายกอบจเนี่ยเป็นประธานในคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัด ในขณะเดียวกันอปท.ก็เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตในการประกอบขนส่งด้วยอยู่แล้ว สิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็คือจะทำให้อปท.เนี่ย มีฐานะในฐานะที่ตอนแรกเป็นโอเปอเรเตอร์อยู่แล้วเนี่ย จะมีอำนาจในการเป็น regulator ได้ทันทีถ้ามีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ นั่นหมายความว่าทั้งยื่นขออนุญาตและก็เป็นผู้ที่ให้อนุญาตในเวลาเดียวกัน นี่คือเรื่องของการที่หลายๆส่วนในการบริหารราชการปัจจุบันเราพยายามที่จะแก้ไขมากกว่าไม่การไม่ใช่เป็นการที่จะรวม หลายๆส่วนของการบริหารจัดการในภาคราชการตอนนี้เรากำลังจะแยกออกว่าอะไรเป็น โอเปอเรเตอร์ อะไรเป็น regulator เพราะฉะนั้นในอนาคตเรากำลังจะมีการปฏิรูปในหลายๆส่วนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นให้เกิดความโปร่งใสมากขึ้น แต่ในพรบฉบับนี้ผมมีความกังวลว่าอาจจะเป็นประเด็นทับซ้อนอย่างที่ผมบอกก็คือ โอเปอเรเตอร์ หรือผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่มาทำหน้าที่เป็น regulator ในขณะเดียวกัน